ใจเอ๋พ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อคือมีข่าวดีได้เศร้าเด้อพ่อ
ไม่ข่าวดีมื้อนี้ไอ้
เฮียแมน
เฮียแม่นเพิ่นเดินมาครับ
ฟาร์มอะไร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 
พิมพา
ฟาร์ม พิมพาฟาร์มครับ
พิมพามหาเศรษฐีฟาร์ม
พิมพามหาเศรษฐีฟาร์ม
ต้องขาดมหาเศรษฐีไม่ได้
ครับ เพราะว่ามื้อนั้นไปเห็นเพิ่นมอบไอ้ควายตัวนั้น2.9
<laughs>
ล้านแม่นบ่เฮียครับ
ครับ2.9 ล้านครับ
ครับ 2.9 ล้านครับใส่พานไปโอ้เงินงามพอเสียงก็ไปเห็นแล้วครับ
ครับ โอ้
ครับ พ่อเห็นพ่อเสียงเคยคุยตัวละ2 ล้านเทียบไป
เห็นแล้วครับก็เห็นตัว2.9 ล้านแล้วครับของเฮียแม่นเพิ่นเอามา
<laughs>
ครับ
มื้อนี้เฮียแมนบอกมีโปรเจกต์ยังไงพ่อเสียงนี่คือเสียงพ่อเสน่ห์แล้วบอกว่าขนาด
อ่า
ครับเราว่าอยู่
เฮียครับวันนี้มีโปรเจกต์อะไรครับเฮีย
ครับมีโปรเจกต์ครับจะให้พ่อเสงไปดวลกับ นักร้องของเสียศักดิ์
ครับผม
ครับ แล้วก็จะให้หมูหันครับ ไปทำรายการ
ครับ
ทำเพลงด้วยครับทำเพลงครับ
อ๋อครับ พ่อวันนี้พ่อคืออยู่ดังเลยพ่อ
ครับ ก็
<laughs>
ดีกับฝากพี่น้องทุกคนแหละครับเพราะว่ากันที่ดังได้กับเพราะว่าก็อาศัยกัน
ร้อง
เฮียแม่นเพิ่นที่ส่งเสริมเพิ่นที่ไปก็ดีแหละครับ
ครับ
เพราะว่าสำหรับผมมันบ่มีโอกาสดอกถ้าเพิ่นบ่ส่งเสริมครับ
เดี๋ยว ผมจะมีของขวัญให้พ่อเสง
ครับ
แต่ไม่บอกตอนนี้นะ
ครับผม
ผมจะได้ตั๋วพ่อเสงบ้าง
ว้า
<laughs> พ่อเสงตั๋วคนมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะตั๋วพ่อเสงบ้าง
เพราะฉะนั้น
ฮะ
ผมก็เต็มใจที่ให้เฮียแม่นมหาเศรษฐีตัวครับ
บ้านพ่ออันนี้เศรษฐีระดับมหาเศรษฐีในเมืองไทยไอ้ในสารคามไม่ได้พ่อเนี่ย
ครับ ครับ
พ่อตัวมันได้แล้วพ่อตัวนี้แล้วนี่เคยตั๋วไป
ฮะ
พ่อเคยตั๋วแล้วไปเนี่ย
กาแต่ก่อนอาจสิตัวบางเล็กน้อยเด้อเพราะว่าเฮียนี่มาแบบซุ่มๆครับ
ปลอมตัวเข้ามาพ่อ
<laughs> ปลอมตัวเข้ามาแต่ว่าหันยังมาสงสัยอีกคุณแม่ ตอนที่เฮียเพิ่นนั่งรถ ขั้นบักโก้เข้าไป
รถ BM เข้าไป
รถหยังก็เหรอ
รถ BM
BM ครับเข้าไปโอ้ เฮียนี่รอครับยังหนุ่มแหลนอยู่
บัตรมาสนามกล้วยบอลรอบอกพ่อ
ครับบัดบอบัดมาสนามกล้วยกะ
ซุ่มมาซุ่ม
คล้ายๆกันครับ
มวย
เจ้าไห้เจ้าหน้าเขานี่ไหมครับ
มวยซุ่มมวยซุ่มมวยซุ่มแอบ
เอามาไหมครับมวยซุ่มครับ
มาเก็บข้อมูลพ่อเสงเนี่ย
โอ้ <laughs> ครับครับ
เอาเฮียครับฟาร์มหน่อยครับฟาร์มอยู่ตรงไหนครับเฮีย
ครับ ครับฟาร์มอยู่บ้านจำนักครับผม
บ้านจำนัก
ครับทางไปบ่อนไก่ก่อนถึงบ่อนไก่นะครับ
ครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้เรามีพ่อพันธุ์
ฟาร์มใหม่แล้วฟาร์มใหม่เลย ครับ
ตัวไหนบ้างครับเฮียแล้วก็แม่พันธุ์ตัวไหนบ้าง
มีพ่อพันธุ์สายเผือกที่ผสมได้แล้วก็เป็นเจ้าเหนือเมฆ
ครับ
ครับรับผสม 1,000 บาท
ครับ
ครับ แล้วก็มีพ่อพันธุ์ อนาคตครับของลูกช้างอุดร นั้นชื่อช้างเทวดาครับผม
ช้างเทวดา
ครับ ช้างเทวดา
แล้วก็นำเข้ามาใหม่ตัวละ 2.9 ล้านคือตัวไหนครับ
ครับตัวนี้ชื่อแก้วมณีครับ
ครับ
ครับ
เฮียครับถ้าใครต้องการมาเยี่ยมชมฟาร์มติดต่อไงบ้างครับ
ก็ติดต่อได้เบอร์โทรครับ
ครับ
098
ครับ
353 8854ครับ
ครับ
ครับ
เฮียครับทำไมให้แต่พ่อเส็งของขวัญหมูหันไม่ได้เหรอครับ
ฮะ ได้เหมือนกันได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน
ครับ ถ้าพี่น้อง FC ทุกคน
ครับ
มาบ่ถือกเด้อครับเด้อฟาร์มพิมพ์ผ้ามหาเศรษฐีฟาร์ม กับมาหาพ่อเส็งพ่อเส็งที่พามาครับอาศัยที่ได้ลูกศิษย์เมียกินบ้าน
เอาเบอร์โทรพ่อเส็งนะครับ
ครับ086
ครับ
053
ครับ
7817
ครับเอาสวัสดีเฮียมีอะไรจะฝากไหมครับ
เอา ก็ฝากเกษตรกรเนาะ อนาคตข้างหน้าผมก็มีแนวทางจะช่วยเกษตรกรเป็นหลักครับจะมีพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ ที่ส่งเสริมได้เงี้ยครับผมก็จะ ทำให้เกษตรกรดูเป็นตัวอย่างว่า เพราะเกษตรกรแถวบ้านผมที่ลองคุยดูแล้วนี่ เกษตรกรยังไม่พัฒนาครับไม่พัฒนาก็
ครับ
ต้นทุนคิดว่าต้นทุนตัวเองน้อยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับต้นทุนตัวเองน้อยแต่ว่าเราพัฒนาได้ครับ
ครับ
เราก็ต้องเลือกพ่อพันธุ์ที่
ดี
ที่ดีครับ มาพัฒนาต่อ
ครับ
ครับ
ขอบคุณเฮียมากครับขอบคุณพ่อเส็งครับสวัสดี
ครับ
คร
ครับ
ครับผม
ับสวัสดีครับ